กด K
ฉันเน้นถึงความว่างเปล่าในดวงตานั้นของเธอ เป็นครั้งที่มันต่างจากวันแรกที่เราได้เจอ มันบอกกับฉันว่าหลังจากนี้อะไรอะไรก็คงจะไม่เหมือนเดิม เวลากำลังทำงานให้เราสองนั้นเริ่มกันไป และเธอดูเหมือนจะเข้ากับมันได้ดี แต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เรานั้นบอกรักกัน ฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เธอนั้นบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมและยังคงไม่อาจลบเธอ
ยังอยู่ที่เดิม
ฉันยังอยู่ที่
ยังอยู่ที่เดิมที่เดิม
ในทุกค่ำคืนกับความหวังอันเล็กน้อยว่า
อะไร
เธอจะกลับมา
ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> อะไร
ยังอยู่ที่เดิม
มันคงเป็นเพราะว่าฉันเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ
อยู่ที่เดิมเลยเหรอ อยู่ที่เดิมจริงโอ้โห
ว่ารักมันไม่ใช่แค่การได้
เฮ้ย อา34
ครองหัวใจ
ไผ่อ่ะ
บางทีความรักก็เกิดจากการที่เราต้องยอมที่จะปล่อยเขาไป
ยังอยู่ที่เดิม
เวลากำลังทำงานให้เราสองนั้นเริ่มกันไป และเธอดูเหมือนจะเข้ากับมันได้ดี แต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมิตรงที่เรานั้นบอกรัก
ยังอยู่ที่เด ม ยังอยู่ที่เดิม
ฉันยังอยู่ที่เดิมิ
ฉันยังอยู่ที่เด ม
ตรงที่เธอนั้นบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมและยังคงไม่อาจลบเธอ
อะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ
ฉันยังอยู่ที่เดิมในทุกค่ำคืนกับความหวังอันเล็กน้อยว่า เธอจะกลับมาที่เดิมตรงที่มีเราที่เดิมตรงที่ไม่มีเขาที่เดิมตรงที่เพลงรักทุกเพลงเป็นเพลงของเราแต่ที่เดิมของเธอคงไม่เหมือนเดิมไม่อีกแล้วใช่หรือเปล่า แม้ว่าฉันคนนี้จะอยู่ที่เดิมแม้เวลาจะนานเท่าไร
อยู่ที่เดิ มฉันจะยังจะอยู่ที่เดิม
ฉันยังอยู่ที่เดิม
<laughs> กูชอบจัดเลยท่อนเนี้ย
ตรงที่เธอนั้นบอกว่ารักฉันตลอดไปอยู่ที่เดิมตรงที่ฉันไม่อาจลบเธอ ฉัน ยังอยู่ที่เดิมในทุกค่ำคืนกับความหวังอันเล็กน้อยว่า เธอจะกลับมา
สี่พี่
ไอ้เจ
ว่าไงพี่ เรียกผมไหมฮะ ครับ หน้าคุณใช่ปะ พี่ว่าหน้าคุณปะ อุ้ย คือเขาตึงเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย พี่เอาคนนี้เข้าแกงว่าผมชอบว่ะเดี๋ยวอ่ะ
มีอะไรปะ
เอ้า
เขาหาหมดกายป่ะวะ
น่าจะใช่แหละน้อง
เขาหาหมดกายป่ะเนี่ย
น่าจะใช่แหละ
ขอพูดมาหน่อยพี่ขอพูดมาหน่อย ครับ ครับ ผมว่าห่างกาย
เขาหมด หลอดหมดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ผมชูทำไมอ่ะ หลอกเขาหมดอ่ะ
หลอดหมด
หลอดหมดมันต้องให้หมอชุบนี่
ไม่รู้อ่ะเขาไม่พูดอ่ะเขาไม่บอกผมอะ แล้วผมจะคุยกับเขายังไง
พี่ก็ไม่รู้ นี่ไงหมอมาแล้ว
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เขาเป็นแล้วเนี่ย
รอหมดครับรอหมด เมื่อกี้เขากลางแอคเลยอะ
โอ้ยขอบคุณ10 gift sub พี่แมนนะครับผมขอบคุณ10 bit จากพี่ภูรินะครับขอบคุณ10จากพี่เบียร์นะครับผมขอบคุณ follow ใหม่นะครับ
ผมอยากได้คนนี้เข้าแก๊งอ่ะชอบอ่ะเฟี้ยวอ่ะ แบบมาถึงสูบบุหรี่ปุ๊บ
กระเป๋า 656 ครับ1,500
หมดเลย
เอ้ยกู
ให้ผมจ่ายให้ไหมครับเฮียผมจ่ายให้ไหมครับ เนี่ยครับหมอ
656ครับ
เท่าไหร่ครับ
1,500ครับ
ว่า
ครับ
แก สูบบุหรี่ปุ๊บ
เอาเฮ้ยรถเราปะเนี่ยเฮ้ย
เอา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  โหลโหลเฮีย
ฮัลโหลเฮียใจะเย็นเฮีย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยรอก่อนรอก่อนไปด้วยไปด้วย
เฮียเอารถไปไหนเฮีย
<laughs>
เอาเอาเอา
ไม่ใช่รถมึงมึงล็อกไม่ได้ไม่ใช่รถมึงไอสัตว์มันไม่ใช่รถมึง โอ้ยคุณสี่ gift sub จากพี่แดงนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ ไอ้หยาอุ้ย อ้าวมันเดินเข้าเหรอ เอ้ยจะพังก็เหรอเอาไม่ใช่ดูที่อะไรพังตรงไหน เอ้ยโอ้โหมาที่นี่ต้องนอนโรงพยาบาลทุกรอบเลยเนาะเราชีวิตอะ หมอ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  หมอ หมอ คุณหมอ หมอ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  ผมถ่ายรูปทันนะครับผมบอกก่อนนะผมถ่ายรูปทันนะ
ขอโทษครับเขา
ผมถ่ายรูปทันนะครับคุณถืออาวุธในโรงพยาบาลนะครับ
แจ็คกี้9เนยี่
พอดีเด็กคนนี้เขาดื้อไปหน่อยครับ
เอาเข้าปิดปากมาครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับพอดีผมเป็นหมอใหม่นะ
ไม่รู้อะ เอามาเลย
กระเป๋าอะไรครับ
โอ้โหเฮียตามหาให้ควัก เอาแล้วผมไปซะ
603ครับ
ไม่คืออะไรไงเฮียขโมยรถผมเนี่ย
603 ไม่มีครับกระเป๋า603
โอนยังครับ
ตามหาให้ควักเลยอ่ะ
มันดูที่ไหนครับมันดูยังไงครับ
เขาอยู่ในโรงพยาบาลกันพี่
กระเป๋าเหรอครับกระเป๋า
ใช่ครับ
เปิดกระเป๋าขึ้นมาครับจะเห็นกระเป๋าอยู่
เปิดกระเป๋ามันก็ต้อง
ตามหาให้ควัก
ใช่ <laughs> ใช่ครับก็จะได้เห็นเลขกระเป๋านะครับว่าเลขกระเป๋าเท่าไหร่
เห็นกระเป๋าอยู่แล้วครับหมอ อ๋อ993ครับ
ครับ
เปิดกระเป๋าเห็นจรวดมั้ง
<laughs> เออครับ
โอ้โหนี่เศษเงินหรือเปล่าครับเนี่ยที่ให้มาเนี่ย้
โอ ผมมีแค่นี้แหละครับผมมีแค่นี้แหละ
เศษเงินหรือเปล่าครับเนี่ยมันเหมือนผมมาขอทานเลยเนาะ
โอ้โห ไม่ครับ
ผมแจ้งนะ
แจ้งว่าอะไรครับพอดีว่าเด็กคนนี้มันดื้อครับ
คุณ ผมมีหลักฐานนะครับ
<laughs>
หรือว่าคุณจะเถียงไหมล่ะคุณเห็นไหมล่ะผมถืออะไรอยู่คุณเห็นไหมล่ะ
ตอนอืม
หกเอ้ย993
โอเคไหมครับ
40,000
ใช่แล้ว40,000นี่ผมหาแบบว่าทั้งวันเลยนะ
จริงไหมครับอ้าว เหลือแค่หมอกับผมแล้วเหรอตอนเนี้ยอ้าวอย่างนี้ก็หวานดิอย่างเงี้ย
<laughs>
มีอีกไหมครับ
<laughs> หมดแล้วครับวันนี้ผมทำงานไม่ได้เงินแล้วครับอันนี้ให้หมดตัวหมดใจแล้วครับ
ถ้ารู้ว่าโกหกนะผมจะ เก็บหลักฐานนี้ไว้แฉ
โอเค
มีเงินไม่ถึง50 บาท เนี่ยน้อง
ครับพี่
เงินไหมพี่ร้อยหนึ่งดิ
อะไรครับพี่
เงินไหมพี่ร้อยหนึ่งดิน้อง
101นะครับ
ใช่แล้ว
พี่ไม่มีเงินเลยเหรอครับพี่
มึงสงสัยเยอะเหรอ
กำไรผม เอาพี่ ผมว่ากำไรที่พี่ใส่ข้างขวา
อยู่เนี่ยมึงอย่าสงสัยให้มันเยอะ
แต่ผมว่ากำไรที่พี่ใส่ข้างขวาเนี่ยน่าจะรวยนะ
มึงสงสัยเหรอมึงสงสัยเหรอ
เอาพี่อย่าทำได้ผมพี่ผมจะตายพี่
ฮะ
แต่ผมว่านาฬิกาเอาจริงนาฬิกา น่าจะโรเล็กนะพี่ ใช่ไหม
อย่าตีกันในโรงพยาบาลครับ
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
พี่เว้น
ครับพี่
เข้าเวรนะพี่ชาย
อะไร
เอาพี่
สงสัยเหรอ
เอาพี่
สงสัยเยอะเหรอ มึงสงสัยเยอะเหรอฮะ
พี่ผมจะตาย หมอหมอช่วยผมด้วยผมจะตาย
เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้า
ค่าอะไรครับพี่
เอาเงินไปดิ100
อะไรครับพี่ โอ้พี่ต่อยผมเสียไปตั้ง50เนี่ยผมต้องนอนเตียงเลยพี่เอ้ย
อืม
ไม่เอาจริงๆนะพี่อยากมีเงินไหมผมพาพี่หาเงินได้นะ
เองแม่งมีอาการเดี๋ยวน้อง
อ๋อ คืออะไรของเขาอะ
อุ้ย 69,000เลขที่ดี
Can we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. And be our thoughts. Can't get what we want without knowing. I've never felt like this before. I apologize if I'm moving too far. Can we just talk? Can we just talk? Figure out where we're growing. Yeah.
อะไรบ้างเนี่ยใน กระเป๋าเราเนี่ย
Started off right, I can see it in your eyes.
มีอะไรบ้างเนี่ย
I can tell that you wanting more. What's been on your mind? There's no reason we should hide. Tell me something I ain't heard before. Oh, I've been dreaming about it, and it's you I'm on. So stop thinking about it. Can we just
มึงนี่มัน ไม่เลิกต่อแย่จริงๆไอ้เวน
talk about where we're going before we get lost?
พี่ครับพี่มีเงินสดสัก25ไหมครับพี่
อะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้า
พี่ครับ พี่ มีเงินสดสัก25ไหมครับพี่ผม จะนอนเตียงครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ย
มีไหมครับพี่ช่วยช่วยกันคนไทย
งง งงเลยกูอ่านหนังสือที่ขางงเลย
หืม ขอตังค์พี่ชายเขานอนเตียงเฉย พี่ชาย
อ้าว ตายแล้ว
พี่ชายเป็นอะไรเนี่ยรันหมดอ่ะ พี่บิง รุ่นใหญ่หลอดหมดเนี่ย ชุบมาแล้วเนี่ย
แล้วก็ไม่บอก
หมอเลข640ครับ
นะ
ไข่
เหรอครับอยู่ไหมครับ
เขาไม่จ่ายเหรอ
เขาไม่จ่ายหรอก เขาไม่จ่ายหรอกไอ้เหี้ยอะไรล่ะเขาไม่จ่ายหรอกไอ้สัตว์ เขาไม่จ่ายหรอกหน้ามึงอะครับ
โลครับโลครับจ่ายเงินด้วยครับ
เอา
คูณห้านะครับใส่บินคูณห้านะ
พี่สุดหล่อ ฮัลโหล จ่ายบินเอ้ยจ่ายเงิน หมอด้วยพี่ชาย
รู้เรื่องนะคูณห้าเลย 1,500คูณห้านี่เท่าไหร่พี่
ไป go กูแจ้ง กูแจ้งความแน่ไอ้สัตว์มึงใส่ปิดกูได้ไงมึงใส่แบบเวทมนต์เหรอฮะ ไอ้เวร เอ้ยมียาด้วยเหรอ
พี่
ฮะ เออไปไหนครับ ไม่ไปผมไปแล้วนะ พี่ชายรู้จักคนนี้ไหมอ่ะใครอ่ะ
อะไรนะครับ
เขาใครเหรอ
อะไรนะครับ ไม่ถึงอะไรนะครับพี่
เนี่ยข้างข้างผมอะ
ไม่รู้จักนะครับ ไม่ใช่เพื่อนพี่เหรอไม่เห็นขึ้นรถ
ไม่ไม่ใช่
เอ้า พี่ชายระวังเขาขโมยรถนั่นน่ะ ระวังนะครับพี่
พี่สาวพี่สาวรู้จักเปล่า
อะไร ฮะเออ
พี่ไม่ได้มากับเขาเหรอครับ
ไม่ไม่ครับผมมาวัน
อะไรพี่ผู้หญิงพี่ไม่ได้มากับเขาเหรอ
อะไร
ลูกพีชไง
พี่จำหนูไม่ได้อ่ะ
อ้าวลูกพีชเหรอ
เออ
ลูกพีชไม่ได้มากับเขาเหรอ
เธอหนูไม่รู้จัก
กูมาใครล่ะทีเนี้ย
เอาไม่เราก็ไม่ได้มากับพี่ชายด้วยเหรอพี่
ไม่ครับ
เอาพี่ระวังนะเขาขโมยรถนะ
พี่ชายไปไหนวะเนี่ย
พี่อุ้มเลยพี่ตลอด
ใช่เหรอ
ระวังเขาขโมยรถนะพี่
หลบนี้
พี่ระวังรถหายนะ
พี่อุ้มเลย
นี่ไงตำรวจก็อยู่นี่
ก็ หลบสิก็หลบสิหลบสิหลบให้หน่อยสิ
แล้วเขาไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
อืม
เหรอพี่ชาย
อืม
นี่ไง
อืม ทำผมทำไม เฮ้ยอ้าว เป็นไรเนี่ย เฮ้ย บ้าปะเนี่ย
ทำงานไหมพี่ทำงานไหม
<laughs> ทำงาน
ผมเห็นพี่บอกไม่พี่ไม่มีเงินทำงานไหม
ใครบอกว่าไม่มีเงินวะน้อง
เอา100พี่ยังขอเลย ไปไหมครับพี่ทำงานไหมผมพาไปก็ได้
นะครับชื่ออะไรเนี่ย
เว้น
ว่าไง
พี่ได้ไปขุด snowman บ้างยัง
ขุดแล้ว
ได้อะไรบ้าง
ได้แต่ snowman
ผมขุด600ตัวได้4กล่อง
<laughs> ตัวละตั้ง80พี่ไม่เป็นไร
จะรถกูอะ
ไปไหมครับพี่ชาย พี่ชื่ออะไรนี่ ที่มาต่อยผมอีกในโรงพยาบาลอีกพี่ชื่ออะไรนี่
<laughs> พี่ชื่อหยองลูกหยีน้อง
เอ้า
ไปด้วย เอ้า
เอ้า รถ
เอา
หนู
ใคร
กูขึ้นได้ไงเนี่ยเอา
ขับเองหนูขับเองมา เอ้าพี่ชายเดี๋ยวหนูขับ
เอ้า
ไปแล้วจ้า
เอง
มาสเตอร์ เขาทำอะไรกันเนาะคนที่เนี้ย แป๊บนึงนะ ผมรู้ละ แล้วตามจับผมทำไมวะเนี่ย อ้าว อุ้ย ไอ้ยา รอดแล้วนะ เฮ้ยวันนั้นมันมารับผมกะลาดไหนวะกะลาดนี้ดิ
ได้ครับได้ครับขึ้นมาเลย
ต้องหารถแรงกว่าเราอะจริงๆรถพวกเคียนี่ไม่เหมาะกับเราเลยวะ ผมว่านะภารกิจแรก
เฮ้ย
เชียนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงใครครับเนี่ย
มึงใครครับเนี่ยเขาอะ
พี่ผมจะไปทำงานนะเนี่ย
ไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันก็ฝันว่าโลกวิสุทธิ์มาเลืองมาลาง โอยามนี้เราวิแดงแสงโรยลา สักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รังบินไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน
พี่เฮ้ย
บิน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 ไป
ไอ้สัตว์พี่
ฮะ
บินไป
ไอสัตว์พี่
บินไปเหมือนใจมี เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจบิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง
พี่อันนี้มันอีโคพี่ ขายของ
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทา
เนี่ยรถแรงเยอะพี่เอาเลย เขาไม่ล็อก
งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้าอย่างเดิน
เนี่ยพี่คันเขียวผมเอา โอ้
บิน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 ไป
พี่จะไปไหนเนี่ย
บินไปบินไปเหมือนใจมี เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง
ไม่ทำอะไรผมวะผมอยากรู้วะ
โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้าอย่างเดิม โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้าอย่างเดิม
<laughs> มันโพสต์ทวิตเอ้ยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้น้องเฮ้ยเอ้า เป็นไรครับ อ๋อขึ้นรถผมมาไหมครับเนี่ย
อะ พี่อันนี้มันรถผมนะ
อะไรครับคุณเป็นใครเนี่ย
อ้าว
เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง
อันนี้รถผมไม่ใช่เหรอ
คนเต็มคันเต็มตู้
เฮ้ย
รถไฟรวมทั้งเขา
อันนี้มันรถผม
เฮ้ยคุณบ้าอะไรเนี่ยคุณมาวิ่งอะไรรถผมอะไรเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ย
อัน ไม่อันนี้มันรถผมอ่ะ
คุณเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
แล้วพี่ชายมาจากไหนเนี่ย พี่ชายมาขึ้นรถผมได้ไง เดี๋ยว
คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณ
โอ้ยคนจะไปทำงานทำการโอ้
ผมก็จะไปทำงานเนี่ยคุณจะไปไหนอะ คุณเป็นอะไรเนี่ย
แล้วคุณมาจากไหนเนี่ยคุณหลุดมาจากถ้ำไหนเนี่ย
เอาคุณน่ะมาจากไหนคุณขึ้นรถผมมาได้ไง
อ้าวอันนี้มันรถผม ผมจอดไว้เนี่ยผมจะรับของเนี่ยโอ้
กูบิดแม่งหมด นี่ที่นิยม อย่าทำร้ายผมเลยครับผมไม่มีรถอะผมจำเป็นต้องทำ ไม่โกรธผมเลย